เปิดผ้าอบ ป๊าด ลมแต่เช้าเลยพี่น้อง มา มามึง ต่อกะสิตัดหญ้าบ่เฮ้ย ตัดหญ้ามึงตากเขา เมื่อวานก็ไปรับจ้างขนเขา เพิ่นจ้างทั้งขน เขาเจ้าเกี่ยวเขาน้ำเมื่อวานนี่ ก็ไปรับจ้างเพิ่นอันนี้สิตัดมึงตากเขาเจ้าของ รถว่าสิไปมื้อนี้ล่ะจักสิ ฮอดยามใดว่าซั่นนี่ สิตัดยาวไปเลยพี่น้อง เอาเขามาตากในบ้านหมด ตากหน้าบ่ได้ เอาง่ายๆที่มันเป็นฟ้าเป็นฝนมันแห่งจะได้แล่นหุ่มกันโลดอันนี้กลัวพวกน้องบีสิออกไป มึง คอมเมนต์มาในเด้อมันมีฝนอีกอยู่บ่พี่น้องมันคือเป็นอากาศแนวนี้ เพิ่นน่ะ คือเป็นอย่างนี้ กี่ฟ้าลมหรือแม่นจั่งใด
เอ้า
เอา เป็นหยัง
การมันดีใช่
คือบ่ใส่ขายาวหั่น ขายาวก็มี
เอา
เย็น
อากาศอันสีโอ้น้ำมัน กาศมันดู
เย็น อยู่ในมอไซค์นี่ดูดอกก่อนติล่ะ โอ้ย โอ้ยสิปลิว
ไป
พุ่นน่ะ ตีห้ากว่าๆหกโมง มันแฮ่งบ่แดดบ่ออกซื่อๆเด้อพี่น้อง แดดมันบ่ทันได้ออกซื่อๆเพราะว่ามันเขาบอกว่ามันจะมีลมแรงมื้อนี้ล่ะลมกระโชกแรงน่ะ
ตายเดี๋ยวไอ้เจ้าของน้ำอยู่ในเขามีน้ำเพียงพอ
เกี่ยวข้าวน้ำก็แช่น้ำอยู่หั้นแหล้ว
เออโอ้ยบ่ยืนกันแก้วเห็นว่าเว้ยเพียงเดียว
น้ำวะนี่
มาลมหนาว
แฮ่งลมแฮ่งแช่น้ำ
เอ้ยแกมันเหนื่อยแล้วมาจากที่จะเก่า
เย็น
ใจ รถมือบ่ลมขาดดอกเรื่องเดียว
เกี่ยว ตัดออก
ดีเพียงพอเนาะ ปาด
ตัดพอได้ตาก
ไม่ได้เจ้ากันใส่ เล่นยกควันเขา
ทางพู้นก็สิไว้ตากข้าวเจ้านำตัดมาเรื่อยเรื่อย
เจ้าจ้าง นะน่าได้ไป บ่ได้เกี่ยว แค่กะบะชื่อมันเก็บของมันงานงาน เกี่ยง
ลมแรงพู้นน่ะ
ก็ได้นะถ้ามันมีอย่าง
มาแต่ละหัวเพิ่นจ้างขนข้าวขนข้าวมัด หน้าหนอง
กับซ้ำปั่น
หน้าหนองพี่น้องหน้าน้ำเอาง่ายง่าย
ปั่นกับปั่นกับปั่นกับปั่น
เขาเจ้ารถลงบ่ได้เพิ่นก็เลยเกี่ยวมือเกี่ยวมือเพิ่นก็เลยจ้างคนขน
ลงกันนะ ก็เลี้ยวหายโอ้สี่หาคนเนาะ
ว่านต่อก็ไป
เพียงเออไปคุยโอ้ยมันตาย
ขน เพิ่นก็ให้นั่นอยู่ดอก เพิ่นก็จ้างแพงอยู่
หนาวยัง
แม่นมันแฮ่งหนาวมันแช่น้ำเนาะพี่น้องขนข้าวขึ้นจากน้ำวะนี่
แกหนาวไหมครับมา สาบานว่า
โอ้ย พู้นน่ะ ทางบ้านพี่น้องเป็นจั่งใดแหน่ อื้อ นี่ล่ะ คนสิหัวลมต้องไข่กับหัวนี่ล่ะ โอ้บ่าวผู้ใดวะบ่าวต้าตัวนี้ ปล่อยมื้อวาน นู่นบ่าวจุฬา จุฬาเล่นลม โอ้ย จุฬาเล่นลม แห้งคัก ตัดออกของตากเขาพี่น้องให้มันจำจำ จั่งซี้มันจำจำเลย น้องบีก็สิเซนำลมแล้ว บ่ได้ใช้ใบมีดเด้อพี่น้องใช้ใบเอ็น ใช้เชือกเอ็น เข้าบ่ได้บัดนี้ <laughs> เครื่องตัดหญ้าก็ได้ ดึงเชือกออกแล้วเชือกบ่เข้าบัดนี้ โอ้ย เชือกเอ็นตัด มันแฮ่งบ่อันตราย เพราะว่ามันตัดจำแหมพี่น้อง ใบมีดบ่ได้เดะ ใบมีดมันสิแตก เพราะหญ้ามันจำอยู่แล้ว ตัดไว้ถ้าตากข้าวยามกลางวันน้องบีก็อยู่บ้านอยู่แล้ว ค่อยเตะไป ค่อยเตะเอา เคียงคือสิวูบ มันหนาวบ่ เคียงก็สิหมุนบ่หมุน อันยามเอาเป็นการเป็นงาน
งอแงแล้วครับ เอาการเอางานแล้ว
มันจักสิแล่นอันใดมาอันใดพี่น้อง ตำหน้าตำหลังอยู่ เพราะว่าทางพู้นต่อมันเฮ็ดอิหยังมันเฮ็ดเร็ว เขาเจ้าก็อยากจ้าง แต่ว่าตัดไว้บัดเที่ยรถบ่ลงง่ายก็สิได้ไปรับจ้างซะก่อน ไปขนข้าวก่อน คันรถจอดแล้วน้องบีก็สิได้ไปเอิ้นเอา เออ นำไปเอิ้นเอา เฮ็ดงานคือกัน ต่อมันเฮ็ดงานปานเหมาเองพู้นเดะ โอ้ย มาขี้ฟ้า กับบรรยากาศเนาะพี่น้อง ลมๆยามมื้อเช้า พ่อใหญ่เพิ่นได้ลุกเอายอดอีหยังดอกอีหยังวะ ดอกบักอือบ่
นักเสียงงอแงแล้ว
มันหนาวเนาะ
หนาว
มัน ดอกอีหยัง นั่น ดอกบักอือหรือดอกหยังพี่น้อง เขี้ยมัน อู้ย โพดโพบักโม่บักแตง พูดนะ แกงงอแงกะซ่อม เมื่อวานก็แม่นซ่อมให้ปู่นั่นเรือนใกล้กันนั่นล่ะ มื้อนี้ก็แม่นซ่อมของเจ้าของ เฮ็ดได้หมดพี่น้อง ซ่อมรถ มอไซค์รถใหญ่เคียง ซ่อมได้หมด เสียวจริงเอาจังเพิ่นป่วยซ้ำ
ตัดเหรียญตัดได้
เคียงก็ได้เออตัดเลนซื่อๆเพิ่นได้อยู่
เป็นการเป็นงานมาก
ยามจริงจังสิตัดอันนี้ดีดีเพิ่นป่วย ลาป่วยกะทันหันคร้านไปติ เคียงก็พอเคียง
ไม่รู้
กับบรรยากาศยามมื้อเช้าพี่น้องลมเย็นเย็น เย็นถึงหนาวพู้นล่ะ เย็นเย็นถึงหนาวถึงแดดบ่ได้ออกกี่ฟ้าท้องฟ้าลายปานนี้มีแต่ลม ท้องฟ้าลายเลย ปะน้องบีก็สิขอตัวไป ล้างหน้าล้างตาก่อนมันได้ล้างหน้าเด้นี่กินกาแฟของแต่แล้ว สิไปส่งลูก กลับมากะ สิออกไปเมืองอันนี้กับแม่ ว่าเพิ่นจะฮอดเฮาจักโมงแท้ นี่
ไปกินก๋วยเตี๋ยวขายแล้ว
ฮอดเฮาจักโมงเฮาก็รอมึงก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้น้องบีนำแม่เด้อคลิปนี้คลิปที่ผ่านมาพี่น้อง ครับรอติดตามคลิปหน้านำ มื้อนี้น้องบีก็สิขอตัวไปก่อน
เกี่ยวไปเกี่ยวไป
พูดนะลม สวัสดีจ้า